17 ครับ บอกว่าเครื่องกลแบบง่ายสำหรับยกของลักษณะแสดงดังรูป ถ้าเครื่องกลนี้มีแรงเสียดทาน 120 นิวตันนะครับ โดยไม่ขึ้นอยู่กับขนาดของของที่ต้องการ จะยกนะครับ จงคำนวณหาประสิทธิภาพของเครื่องกล เมื่อใช้ยกวัตถุหนัก 400 นิวตัน โอเคนะครับ ข้อนี้ ที่เราเคยทำมาเราจะเจอรอบที่ไม่ได้คิดแรงเสียดทาน ถูกไหมแต่ข้อนี้โจทย์กำหนดแรงเสียดทานมาให้ และเป็นแรงเสียดทานที่มีขนาดคงที่ก็คือ ไม่ว่าของจะมีขนาดเท่าไหร่แรงเสียดทานก็มีค่าเท่ากับ 120 นิวตันเสมอ นะครับงั้นผมถามหน่อยว่า ถ้าเราออกแรงดึงเนี่ย 120 นิวตัน นะครับ ถามว่าของชิ้นนั้นสามารถยกได้หรือเปล่า คำตอบคือไม่ เพราะว่า 120 นิวตันที่เราออกไปนะครับ จะต้องมาชดเชยให้กับ จะต้องสูญเสียไปหรือว่าชดเชยให้กับแรงเสียดทานซะก่อน เพราะฉะนั้นการที่สามารถยกของชิ้นใดชิ้นหนึ่งได้นะครับ จะต้องออกแรงมากกว่า 120 นิวตัน เสมอในโจทย์ข้อนี้นะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะยกของ 400 นิวตันนะครับ เราจึงต้องออกแรง ไปทั้งหมดเท่าไหร่ ต้องเป็น 520 นิวตัน เพราะว่า 400 เอาไว้ยกของนะครับ อีก 120 เอาไว้ชดเชยแรงเสียดทานโอเคนะครับ แล้วก็ โจทย์แบบนี้นะครับ ระยะที่ แรงดึงยืดได้นะครับ S นะครับ ก็จะสมมุติว่าจะเท่ากับระยะที่น้ำหนักเคลื่อนที่ได้ S เหมือนกัน ประสิทธิภาพ ก็คือ EFF ใช่ไหม จำสูตรได้นะ เท่ากับ งานที่ออกมาได้นะครับ work out นะครับ ส่วน work in แล้วคูณด้วย 100% โอเคนะครับ เพราะงานที่ได้ก็คืออะไร งานที่ได้ก็คือการสามารถยกของ 400 นิวตันเนี่ยขึ้นได้ครับ 400 นิวตันคูณกับ S ใช่ไหมแรงคูณกับระยะทางเป็นงานถูกไหม work in ก็คืองานที่เราใส่เข้าไปงานจากแรงที่ทำนะครับ ต้องทำทั้งหมดเท่าไหร่แรงอะ่ะ ต้องทำ400 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะ 400 ยังไม่ชดเชยแรงเสียดทานเลยนะครับ อยากยก 400 ต้องเพิ่มเป็น 520 นิวตัน แล้วคูณกับ S อย่าลืมคูณ 100% เสมอครับ ในการคิดประสิทธิภาพนะ เพราะระยะทางเราถือว่าเท่ากัน เพราะตรงนี้นะครับ ตัดศูนย์หนึ่งตัว ข้างบนก็เป็น 4,000 ถูกไหม 4,000 ข้างล่างเหลือ 52% นะ หนูแอบไปคิดตัวเลขเอาเองนะครับ คิดไปคิดมามันจะได้อยู่ 76.92% โอเคนะครับ